ค่ะ สวัสดีจ้าพ้อกันกับยายปานอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ทักทายจากLa Clusaz ค่ะ เป็นวันคริสต์มาสเนาะค่ะอ่าจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการเฉลิมฉลองของเขาเจ้าค่ะ เข้ามาถึงงานก็เจอทีมตำรวจหน้าตาคุ้นๆค่ะ <laughs> เออทักทายตำรวจเดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ตรงนี้เป็นอ่าจุดเด่นของงานเลยเนาะค่ะอ่าสายระโยงระยางนี่เพิ่นจะจองไปใส่อ่าออฟฟิศ tourist เนาะค่ะ ตรงนี้เป็นอ่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพิ่นจะมีไฟสปอตไลท์แล้วก็มีกล้องส่องมาใส่โบสถ์เนาะค่ะอ่าตรงที่นักท่องเที่ยวสนใจถ่ายรูปก็จะเป็นไฟนี่แหละค่ะถ้วยไฟที่เพิ่นเฮ็ดเป็นต้นคริสต์มาสเนาะอ่าหลังจากนั้นอ่ายายปานก็จะพาเลาะไปบริเวณรอบๆโบสถ์ค่ะ เพิ่นก่อไฟดังไฟไว้ให้อั่นนักท่องเที่ยวไปรับอ่าอั่นลูกชิ้นหรืออิหยังจักอย่างหนึ่งน่ะค่ะ เอามาย่างไฟค่ะอ่ายายปานเบิ่งแล้วก็ด้วยความสนใจเนาะค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปเอามาย่างกินนำหมู่เพราะว่าเพิ่นแจกฟรีอ่าเราเบิ่งรอบๆบริเวณก่อนเนาะค่ะก็จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวเพิ่นได้ถ่ายรูปได้เซลฟีกันค่ะ ตอนนี้อ่าก็มีอ่านักท่องเที่ยวเพิ่นไปรับอ่าบาร์บีคิวมาเนาะยายปานก็เลยบ่รอช้าเลยค่ะอ่าของฟรีเราบ่ <laughs> พลาดค่ะ <laughs> แต่ที่ไปเมี่ยงๆมองๆรอเบิ่งเนาะค่ะอ่าเดี๋ยวจักหน่อยก็ถึงคิวเราแล้วเนาะอดใจรอจักหน่อยว่าอ่าสิ่งที่เพิ่นแจกมาให้ไปย่างนี่มันจะรสชาติเป็นจั่งใดค่ะอ่าตอนนี้ถึงคิวเราแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> ไปกันพี่น้องอ่าได้มาแล้วก็ไปขางไฟเลยพี่น้อง อันก็บ่เป็นตาสุกร้ายเนาะค่ะบ่เป็นถ่านบ้านเราสิปิ้งสิย่างนี่เราต้องรอเป็นถ่านแม่นบ่อันนี้ <laughs> เอาไปอันเป็นเปลวไฟอยู่แหมค่ะ เอาไปลนไฟค่ะลนไปอ่าหมู่เพิ่นพาลนเราก็ลนเนาะค่ะ <laughs> อ่าลนไปค่ะลนไปอ่าอ่าเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะ โอ้ทรงสิได้ที่แล้วค่ะ อันเบิ่งแล้วว่าแม่นไอศกรีมอันที่เขาเจ้าอั่นใส่รถแล่นขายน่ะแหมค่ะ ชิมเบิ่งแล้วแม่นอีหลีพี่น้อง มันหวานค่ะ <laughs> มันบ่ได้เอ่อมันบ่ได้นัวคือลูกชิ้นเดะค่ะ มันเป็นหวานๆค่ะ หวานเย็นๆค่ะพู้นน่ะผู้ม่วนก็ม่วนคักเดะค่ะ อั่นเพิ่นพากันกินแล้วก็พากันได้เต้นได้รำเนาะค่ะอ่าเป็นการเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีจ้า